โอ้ พวกมันจะต้องเอากาวมาติดให้พวกแกรวมกันอีกครั้งแน่ๆ แต่คงอยู่ในนรกนะเว้ย ชายตาเดียวที่มาพร้อมกับความบ้าระห่ำในการทำลายทุกสิ่งได้เคยพูดเอาไว้ Demoman ปีศาจตาเดียวเจ้าแห่งระเบิด Demoman หรือชื่อจริงๆของเขานั่นก็คือทาวิส วิดิแกน ดีกูดเขาคือชายที่เกิดอยู่ในตระกูลอย่างตระกูลดีกูดโดยบ้านเกิดของเขานั้นอยู่ที่อูลาปูสกอตแลนด์ในยูไนเต็ดคิงดอมหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของสหราชอาณาจักร โดยในช่วงที่เขาเกิดมานั้นเขาได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมของเขาเนื่องจากตามธรรมเนียมของชาวไฮแลนด์แล้ว พ่อแม่ของเขาจำเป็นที่จะต้องทิ้งลูกของเขาเอาไว้ และรอจนกว่าลูกของเขานั้นจะมีชื่อเสียงในด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมา จึงจะสามารถกลับมาพบหน้าลูกของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง โดยในช่วงชีวิตก่อนหน้าที่จะได้กลับมาพบกับพ่อแม่จริงๆของเขา เขาต้องทนทุกข์และไร้ซึ่งความสุขอยู่นานกับการศึกษาในโรงเรียนผิดกฎหมายอย่างโรงเรียนคริสแกรมเมอร์ และแถมเขายังต้องเสียพ่อแม่บุญธรรมไปเนื่องจากความบ้าระห่ำของตัวของเขาเองที่ต้องการที่จะระเบิดล็อกเนสมอนสเตอร์หรือเนสซี มันจึงทำให้เขานั้นต้องอยู่เพียงคนเดียวและพยายามด้วยตัวเองมาโดยตลอด ต่อมาหลังจากนั้นเขาก็ได้เรียนรู้อะไรต่อมีอะไรเป็นเวลานาน เขาได้เริ่มรู้สึกชอบในการทำระเบิดต่างๆ โดยที่เขานั้นได้เริ่มทดลองแล้วทดลองเล่า จนได้ระเบิดที่สมบูรณ์แบบออกมา และด้วยความที่เขาณตอนนั้นมีอายุเพียงแค่ หก ปีเท่านั้น การที่เด็กจะสามารถทำระเบิดในรูปแบบนี้ออกมาได้ มันก็ทำให้ชื่อเสียงของเขานั้นดังไปทั่ว จนกระทั่ง พ่อแม่ที่แท้จริงของเขาก็เดินเข้ามาในโรงเรียนแห่งนั้น และได้เห็นถึงความสามารถของเขา พร้อมทั้งยังรับตัวของ Demoman นั้นกลับไปยังบ้านและครอบครัวของเขาอีกครั้ง และนี่ก็คือจุดจบแห่งความทุกข์ของเขานั่นเอง ต่อมามันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เขานั้นต้องเสียสิ่งสำคัญไปอย่างดวงตาข้างซ้ายของเขา โดยเรื่องมีอยู่ว่าตัวของมิสดีกูสอยากให้ Demoman นั้นได้ทำตัวเป็นประโยชน์และทำงานบ้าง มิสดีกูสจึงสั่งให้ตัวของ Demoman ในวัยเจ็ดขวบไปหางานทำในวันฮาโลวีน ซึ่ง Demoman ก็ได้งานทำจริงๆ แต่งานนั้นไม่ใช่งานในสถานที่ธรรมดา แต่เป็นบ้านของจอมเวทของเราอย่างมารัสมัส ซึ่งงานของ Demoman ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร เพียงแค่เขาต้องทำความสะอาดปราสาทให้มารัสมัสก็พอ แต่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  มารัสมัสได้กำชับนักกำชับหนาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามเปิดหนังสือของเขาเป็นอันขาด มิเช่นนั้นมันจะเกิดภัยขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าตัวของ Demoman ก็รับปากไว้อย่างดี โดยที่ตัวของ Demoman ก็ทำตามอย่างที่มารัสมัสบอกไว้เป็นอย่างดี จนกระทั่ง Demoman นั้นได้ไปพบกับหนังสืออย่างบอมบิโนมิคอนเข้า แถมตัวหนังสืออย่างบอมบิโนมิคอนก็ยังยั่วยุให้ตัวของ Demoman นั้นเปิดมันขึ้นมาดูอะไรสนุกๆเองต่างหาก ด้วยความที่เป็นเด็กตัวของ Demoman ก็ได้ลองแง้มหนังสือดูสักนิดจนกระทั่ง เวทมนต์ของหนังสือได้ทำการพุ่งเข้าไปในดวงตาของเดโมแมนจนทำให้ตัวของเดโมแมนนั้นเสียดวงตาไปในที่สุด และก่อนที่เวทมนต์นั้นจะกัดกินตัวของเดโมแมนไปตัวของมาลาสมัสก็โผล่ขึ้นมาและทำการช่วยเหลือตัวของเดโมแมนไว้ได้ทัน ก่อนที่จะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น และตัวของมาลาสมัสนั้นก็ทำการไล่ตัวของเดโมแมนออกจากปราสาทไป และปราสาทนั้นก็หายไปทันที เป็นการรับผิดชอบที่ดีมากๆ และสุดท้ายในภายหลังดวงตาของเดโมแมนก็ได้กลายเป็นบอสในวันฮาโลวีนอย่างโมโนคูลัสนั่นเอง และหลังจากที่เขานั้นได้โตขึ้นมา เขาก็ได้ไปทำงานเป็นทหารรับจ้างให้กับตัวของเลสมอนและบูทรัส โดยที่ตัวของเดโมแมนนั้นก็มีแม่ของเขาอย่างมิสดีกูสตามไปด้วยเพื่อคอยดูแลลูกชายของเธอนั่นเอง และต่อมาตัวของเดโมแมนนั้นก็ได้ไปเข้าร่วมนิทรรศการอาวุธ projectile จนกระทั่งได้พบกับตัวของบูโซเจอร์ และแน่นอนว่ามันคือนอกเวลางาน พวกเขานั้นก็ได้คุยกันแบบปกติ โดยไม่เอาเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องจนกระทั่งทั้งคู่นั้นรู้สึกถูกปากถูกคอกัน และนับตั้งแต่นั้นเขาก็ได้เป็นเพื่อนรักกันในที่สุด แต่ทว่า ตัวของ Administrator นั้นรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ความจริงว่าทั้งคู่ที่อยู่คนละทีมคบหาสมาคมและเป็นเพื่อนกัน ทาง Administrator นั้นจึงส่งตัวของมิสพอลลิงไปหาตัวของเดโมแมน และทำการมอบดาบอย่างไอเรนเดอร์ให้กับตัวของเดโมแมน พร้อมทั้งยั่วยุให้เดโมแมนนั้นไปจัดการกับบูโซเจอร์ซะ ซึ่งแน่นอนว่าการยั่วยุของมิสพอลลิงนั้นไม่เป็นผลกับเดโมแมน มันจึงทำให้มิสพอลลิงนั้นตัดใจและจากไปพร้อมทิ้งดาบในตำนานอย่างไอเรนเดอร์ให้กับตัวของเดโมแมนไปใช้แบบฟรีๆ และหลังจากนั้นตัวของเดโมแมนและไอเรนเดอร์นั้นก็ได้กลายเป็นเพื่อนและอาวุธคู่ใจกันในเวลาต่อมา พร้อมทั้งสุดท้ายแล้วตัวของเดโมแมนและบูโซเจอร์ก็ต้องเข้าแข่งขันกันอยู่ดี เพราะตัวของบูโซเจอร์นั้นโดนปั่นหัวโดยคนของ Administrator สำเร็จ และฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปนั่นก็คือฝั่งของเดโมแมนนั่นเอง หลังจากที่จบศึกระหว่างสองพี่น้องไปตัวของเดโมแมนของเราก็ได้กลับไปอยู่กับแม่ของตนเอง พร้อมทั้งกลายเป็นคนว่างงานที่วันๆไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากนอนดื่มเหล้าและก็ดูหนังไปวันๆกับดาบคู่ใจของเขาอย่างไอเลนเดอร์ที่นั่งพูดคุยกันสองคน จนแม่ของเขาก็รู้สึกเอือมระอากับไอ้สองตัวนี้ที่วันๆไม่ทำอะไรเลย จนกระทั่งวันหนึ่งมิสพอลลิงได้กลับมาหาตัวของเดโมแมนอีกครั้งพร้อมทั้งยื่นข้อเสนอให้ตัวของเดโมแมนนั้นกลับไปทำงานเป็นทหารรับจ้างอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าตัวของเดโมแมนที่ว่างงานอยู่แล้ว เขาก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานที่เขาถนัดอีกครั้งหนึ่ง และการที่เขากลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง มันก็ทำให้แม่ของเขาอย่างมิสดีกูดภูมิใจและเชียร์ให้ลูกนั้นทำงานได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง และหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ตัวของเดมูแมนก็ได้ตามตัวของมิสพอลลิงไปเพื่อตามตัวทีมแต่ละคนกลับมาไม่ว่าจะเป็นตัวของสปาย สเกลและสไนเปอร์เพื่อนำกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งหนึ่ง และพี่แกก็ได้กลายเป็นตัวโจ๊กไปให้กับ comic โดยที่พี่แกนั้นต้องตามง้อตับของตัวเองให้กลับมา ซึ่งมันก็คือความฝันนั่นแหละ แต่ทว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนอกความฝันและจิตสำนึกของเขานั้น ตัวของเขาก็กลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีม โดยที่ทุกคนนั้นนอนหมดสภาพกันหมดหลังจากที่เจอพวกหุ่นยนต์ไปเพียง ห้า วินาทีเท่านั้น แล้วมีแค่ตัวของเดมูแมนเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับฝูงหุ่นยนต์ได้อย่างสบายๆ และหลังจากนั้นตัวของเดมูแมนนั้นก็ได้ไปพบกับตัวของเมดิกอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับทวงเรื่องการรักษาตาของเขา และแน่นอนว่าตัวของเมดิกนั้นก็ช่วยเรื่องตาของเดมูแมนมาแล้ว แปด ครั้ง แต่ทุกๆ ครั้งที่ได้ตาคืนมาทุกๆวันฮาโลวีน ลูกตาของเดมูแมนก็ถูกดึงออกไปกลายเป็นโมโนลูคัสเหมือนเดิม มันจึงทำให้ไม่สามารถที่จะเอาดวงตาของเดมูแมนกลับมาแบบปกติได้ และหลังจากนั้นก็สู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มายืนรวมทีมกันเท่ๆ ก่อนที่เรื่องทุกอย่างจะจบลงไปและปิดตำนานเดมูแมนไปนั่นเอง